I love you นี่เป๊ปซี่นี่
วันนี้ได้หลายอย่างเลยนะครับ มาคุยกับอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อช่างผมระดับโลกเลยนะครับผม
นี่สู้สู้ ครับ ก็ก็ก็ให้ให้คำปรึกษาได้เรื่องทรงผมได้ทุกรูปแบบ
ครับ ครับงวดหน้าจะขอเป็นทอล์กโชว์นะครับผม
ได้เลยครับเพราะว่า
ทอล์กโชว์ มีเรื่องเล่าหลายเรื่องเลยนะ
เพราะว่า มีครับมี
มีเรื่องเล่าหลายเรื่องวันนี้
มี
ผมมาขอพันพันบอระเพ็ด
อืมบอระเพ็ด อืม
อยากให้พูดถึงชื่อบอระเพ็ดหน่อยว่าชื่ออะไรครับ
บอระเพ็ดเขาชื่อจริงเขาชื่อพระพึ่งพึ่งยอดพาดพาดยอดไม้ แต่ว่ารังผึ้งเนี่ยเขาเรียกว่าผึ้งอากาศ
อืม
ถ้าเหี้ยวหมูเนี่ยเขาเรียกว่าหงายธรณีถ้าขมิ้นเนี่ยเขาเรียกว่าหนีวัฏสงสารทั้งหมดยาแผนแผนไทยเนี่ยมีอยู่ห้าอย่าง
อืม อืม มีอยู่ห้าอย่างนะครับ
หนึ่งผึ่งอากาศพาดยอดไม้หงายธรณีหนีวัฏสงสารนิพพานไม่กลับนิพพานไม่กลับนี่คือต้นเขาเรียกว่าต้นหีผี
อืม
ที่มันอยู่ในป่าดงดิบ
อืม อืม
เวลามันออกผลมามันแตกมันจะเปี้ยมันกระเด็นหายเลยไม่มีเม็ด
อืม
ชื่อจริงชื่อต้นหีผีแต่มันหาไม่มีในประเทศไทยตอนนี้ไม่มี
อืมแล้วเขาเอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็จะไปหาที่ไหนนะครับ
เอามาประกอบกัน
เสื้อเหลืองก็พูดถึงอ่าสมินสีเหลืองก็คือ
ก็ ขมิ้นมันสีเหลือง เขาหนี
จะจะจะหนีหนีว่าแต่สงสารคือหลบไปซ่อน
หนีความทรมานของมนุษย์
หลบไปซ่อนอยู่ใต้ดินไม่อยากให้ใครเห็น
ใต้ดินแต่เรา เราเอามาแกงเลียงหรือว่าเอามาแกงขมิ้นแกงป่าอร่อย
อื ม ครับ
เป็นยาเหมือนกัน
เป็นยานะครับผม
แล้วก็ ต้นหีผีนี่มันหาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครือเป็นเถาวัลย์อยู่ในป่าดงดิบอยู่แถวประเทศลาวอ่ะจะมี
ครับ อืม อ๋อประเทศลาวจะมีนะครับผม
เออแต่ประเทศไทยนี่รู้สึกจะหายาก
อยู่แถวแถว ที่เป็นแก่งอะแก่งแก่งลีลีลีผี
ถ้าเป็นเป็นป่าดงดิบ อ่า
แก่งลีผีที่มีน้ำตกมีอะไรแถวนั้นนะเนาะ
อ่า ต้นอืม อ่าเอาใช่ต้นอืมมัน
อาจจะอยู่แก่งลีผี
มันจะมีต้นหีผีเขาเรียกอืม
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
เวลา สสมมุติว่าไม่เข้าใจคำว่าหีผีคือหมายความว่าพอมันมีผลออกมาพอมันแตกปิ๊บมันเหมือนรูป มันเหมือนรูปหอยอีดีเลยแต่ว่าเม็ดมัน
มันดีดออกปั้งออกไปเลย
เม็ดมันไม่อยู่เม็ดมันหายเข้าไปในป่าเลย
อ๋อ อ๋อครับมันดีดปั้งไปเลยเนาะ
แต่มันเป็นรูปมันเป็นรูปอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเลยเขาเรียกหีผี
เป็นรูปแบบหอยกาบ
ใช่เป็นหอยกาบ
เออเหมือนหอยกาบหอยแครงอะไรพวกนี้นะ
ก็เลยก็เลยเข้าใจว่าไอ้ต้นไม้ชนิดนี้เป็นเถาวัลย์
ครับ แต่หาคือหายากมากใช่ไหม
มันเป็นป่าดงดิบถึงจะมี
แต่ถ้าเราเอามารวมกันแล้วจะเป็นยาอายุวัฒนะ
เป็นยาห้าอย่าง
จะขาดอันนี้อันเดียวฮะอืมขาดอันเดียวนอกนั้นน่าจะหาได้นะ
อันเดียวขาดอันเดียว ครับ หาได้หมด
หาได้หมดเหลือขาดตัวนี้
เออรังผึ้งเราก็หาได้บอระเพ็ดก็หาได้ขมิ้นก็หาได้
ทำให้ยาก ครับ ครับ
แห้วหมูก็หาได้สี่อย่างแต่ไอ้อย่างที่ห้า
วันนี้ผมต้องขอบคุณอาจารย์อ้อนกันงานะครับที่ให้บอระเพ็ดไปแล้วผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
จะไปทำพันธุ์เพื่อปลูก
ครับ
ก็บอกวิธีปลูกผมไปแล้ว
ครับ
แล้วก็
สาธิตไปแล้ว
ให้ให้ให้ไปเยอะเหมือนกันให้ไปเยอะเหมือนกัน
อันนี้เป็นพื้นเป็นความรู้พื้นฐาน
ผมจะไปทำยาแก้ปวด
ความความ